อ,อิน้มารเองนเ่อานชิเนเปยหมสกลง่าจารนีปิดบี้ยเยเปียบไตัวามประโยคที่ใช้ในการบอกเล่ากับเจ้าของบ้านประโยคที่ใช้ในการบอกเล่ากับเจ้าของบ้านประโยคที่ใช้สักว่า,ะวาจะบอนาะตองเนี่ยว่าจะในการบอกเล่าสักเปียวเปียวมาบอกนาะตรงเนี่ยวาจะ ซัวเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านซัวก็รออิ่มชินบ่เนาะเจ้าของซัวรอปั่นชินบ้านซัวเองอิ่มปั่นชินเจ้าของบ้านเนาะแท้อิ่มง้ากะโอ้เปาะจิ๋งอิ่มง้ากะโอ้ค่าเช่าบ้านค่าเช่าบ้านค่าเช่าบ้านค่าเช่าซัวก็รออะโพอะโพค่าบ่เนาะบ้านซัวเองอิ่มง้ากะค่าเช่าบ้าน นักทั่วคือว่ามิดากะมิดากะจาร้อค่าไฟฟ้าค่าไฟฟ้าลดคาร์บนะ่เนาะค่าสวาพูค่ะไฟฟ้าสวาเลเยสิเลเยสิมิดากาาะบ่เนาะค่าไฟฟ้าแล้วก็ปีรอยีกะยีหูยีเกา,กาจาร้อค่านา้ำค่านา้ำค่านา้ำลดคาร์อบอเลยน,นะนะผู้ใจนี้แต่ยูนิทบรรเลลงมีจีหนึ่งยูนิตเท่าไหร่คะหนึ่งยูนิต เท่าไรคะยูนิตกูจะเราไทายมาเลยยูนิตรูอไงขอเลยบนะ่เนาะหนึ่งยูนิตเท่าไรคะแล้วทุกคนว่าเอิงากระตลาดเป่าเละหรือไม่จี๋ค่าเช่าบ้านเดือนละเท่าไรคะค่าเช่าบ้านเดือนละเท่าไรคะค่าเช่าบ้านจะเอิงากระเดือนละจะกระตลาดบนะ่เนาะเดือนจะละ ล่าสวนการตะเหล่าเท่าไร,ราเปล่าเล่ค่าเช่าบ้านเตือนละเท่าไรครับพี่รอยยี่ใบอยู่ล้านราชีปีร,ยยยราาปุยามันลาสุบิโอมีจีบบ่นเนาะคนจะมาดูท่อน้ำรั่วให้ฉันหน่อยได้ไหมคนจะมาดูท่อน้ำรั่วให้ฉันหน่อยได้ไหมคนจะมาดูสวนกัคนสวนเอมันเนาะจะมาดูลาจีเด็บบ่นเนาะ ท่อ้นามรั่วสกายีไปอยู่เราเปล่าท่อ้นามรั่วให้ฉันหน่อยสกะย่างกูบ่เนาะยีใบลิจิปิู้ยามลาสวยเด็ดไปคนจะมาดูท่อนามรั่วให้ฉันหน่อยได้ไหมนะักทัว่ามมเง่าโอเตียมตาตีเราไปรู้ยาไหนามาลาสวยคนจะทำเตียมตาตีให้ฉันได้ไหมคนจะทำเตรียมตาตีให้ฉันได้ไหม မင်းကောတီအမ်တတီလုတ်ပစ်လို့ရမလားလုတ်ပစ်နိုင်မလားဆိုတဲ့အိဒိပပဲပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ရေမလာဘူး